แค่นี้
หมายถึงส่งให้พี่
อ๋อ เองกับพี่เหรอ โอเคเองเองช่วย
ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
รับตัวจากเขา
เดี๋ยวไอ้ไอ้ไอ้ทรายมาส่งให้วิทย์เปล่าหรือวิทย์ส่งให้ยุ้ย
หนูคนที่สองเอง
วิคนยุ้ยคนที่สาม
ยุ้ยคนที่สาม
ไม่เป็นไรจะอยู่ข้างไหนก็อยู่ไปเหอะให้ส่งให้ได้นะ
ยุ้ยคนที่สาม เขาเรียนเขาถนัดข้างโน้นเขายืนข้างนี้เขาไม่ถนัด
อ๋อ อ๋อขาเองก็ส่ง
อ้าว
ใช่
ให้พี่ข้างๆพี่ส่งให้วิทย์
ใช่เดี๋ยวหนูส่งให้พี่ยืนข้างๆค่ะ
เออ อุ้ยคุณขาโอ้
เล่นเกมก็วิทย์นะ
เอาย่างเอาย่างเดี๋ยวนะ
ไม่เอานิ้วโป้งเอานิ้วอื่นนิ้วไหนก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้ซ้อมให้ซ้อมนิดนึง
ค่ะ
ให้น้ำอยู่
เออ
อ่า
นะเก็บขึ้นมาก่อนเก็บขึ้นมาก่อนครับ
โอเคโอเค
เตรียมตัว
ใครคนที่หนึ่งนะ
นิ้วนิ้วอะไรก็ได้ใช่ไหมหรือว่าไง
ห้ามใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้
ระวัง เริ่ม
ตัวแล้ว
เอาเลยค่ะ
จับเวลาแล้วนะจับเวลาแล้วนะ
นิ้วไหนก็ได้ค่ะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยผม
ไม่ใช่นิ้วโป้งไม่ใช่นิ้วโป้ง
ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเอาไปอาจจะเรื่อง
ไอ้ไปเริ่มใหม่
การสื่อสารกัน
ไม่ใช่นิ้วโป้งค่ะนิ้วไหนก็ได้
นิ้วนี้
สิบ
ไม่ใช่นิ้วนี้กับนิ้วนี้หนีบไม่ได้
เอาตรงเนี้ยตรงไหนก็ได้ค่ะแล้วแต่
เอานิ้วนี้เออเอานิ้วนี้หนีบเออ
โอเค
ห้ามเอาตรงนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ เตรียม
อะไรสตา
เริ่ม
ร์ทปรึน
ต้องมุ้ย เฮ้ยตายเลย
พี่หมูเพลงมาเปิดเลยพี่หมู
ตึกตึก
ยังไงป๋าทำเพลงอยู่
เอาต่อค่ะ
มาเดี๋ยวเอาเพลงมาเดี๋ยวมา
เออ มีเพลงป่ะพี่หมู
เพลงอะไรหรอ
พี่ยุ้ย
ในเครื่องนั้นอ่ะ
หมูร้องเองก็ได้
โอ้
อย่าโป้ง
อี อีไปอยู่กับยายตาปะ
ห่วงแรก
นี่แบบชิวๆอ่ะแบบชิว
เออสบายสบาย
เอาใหม่นะ
อืมมัน
เฮ้ยมันเปลี่ยนสีแล้วมันจะลงง่ายกว่าเดิมเหรอ
โอ้มีแต่คนเก่งๆอ่ะทีมนี้
เออเก่งอ่ะ
เก่งจริง
นิ้ว
ๆโหยังอยู่ที่เดิมใช่ป่ะ
ต้องดูด้วย
อย่าเพิ่งปล่อยนะ
กูไม่คุยแล้ว ทีนี้เอานิ้วเขา
สามห่วงไปแล้วสามห่วงไปแล้ว
โอ้โหเขาเร็วด้วย ทำเล่นไปเราอะเสียจะแพ้
ไหนหมูเพลงอ่ะเพลงอ่ะ
เพลงเขาไม่ให้เปิดมือถือนะป๋าจะฟังเพลงอะไรจ้าเดี๋ยวหนู
เอาละเปิดมือถือมาเลยเนี่ยเอามาเสียบนี่มา
เก็บยังไงอะป่ะเดี๋ยวนะ
นี่มาจี้มาจี้
เริ่มเอียงเข้าไปเรื่อยๆ
เปิดเลยเนี่ย
นี่หนูเปิดอยู่ตรงนี้
ห้ามเลย ห้ามเลยขีด ห้ามเลยขีด โห อันนี้แบบ
ค่ะ
รวดเร็วมากอ่ะทีมเนี้ย
เออ นะ เร็ว เออทำไมเขาเร็วล่ะ
เก่งมากครับทีมนี้อ้าวล้มคนล้ม
เอาไม่เป็นไรตั้งให้เอาเอาสิ
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวตั้งให้
พี่เอาขาตั้งขาตั้งได้ขาตั้งลงมาเลยขาตั้งได้
ส่งไม่ได้เลยอ่ะ
เนาะอืมใกล้แล้วเหรอ
แป๊บเดียวเอง
ขอถ่าย
อุ้ยตายแล้วอุ้ยมึงทำพี่ครูนี่ขี้แตกอะนะ พี่ครูนี่เขาไม่มีไส้แล้วนะ
ตะคริวตะคริวกินขา
หมดแล้ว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 
ล็อกแล้ว
เอางัดมันขึ้นมางัดมันขึ้นมา สุดท้ายแล้วเหรอ สุดท้ายแล้วเตรียมหยุดเวลา
หยุดเวลา
เดี๋ยวเย็นนี้เต้นไม่ไหวนะขาเนี่ยถอยตรงเนี้ยมาเล่นอย่างนี้ก่อน
น้อยต้องน้อยต้องมายืน
ปวดขาเลยอ่ะ ไม่มันนี่นี่ไงมายืนนี่มันเจ็บไง
บริหารนิ้วไงบริหารนิ้ว
นิ้วมันไม่เป็นไรอยู่แล้ว
เริ่มหิว
ขายืนอ่ะไม่เพราะว่า
เอายัง
ได้ใช้เลย พร้อมแล้วเหรอ
พร้อมแล้ว
เตรียมตัว ระวัง มาเดี๋ยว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 หยิบขึ้นมาก่อนหยิบขึ้นมาก่อนก่อนที่จะใส่นิ้วเออหยิบมาก่อนนั่นแหละเตรียมตัว ระวังไป เริ่มจับเวลา
น้องมุ้ยเต้นด้วยครับ
จับเวลาครับ มาเอาเพลงมาไหนเอาเพลงอ่ะ
หนูอันนี้มันเปิด
เอานี่เร็วเอานี่เร็ว
โอ้ยทีมนี้ก็เร็วนะเนี่ย
เออ
ตะคริวแดก
มีสมาธิดีมาก ได้ยินเพลงยังไม่ทำอะไรเลยยังไม่กระดุกกระดิกตัวเลย สมาธิดีมากเลย ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามหนึ่งฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
อืม
ฮัลโหล เฮ้อเฮ้อ
มันเปิดแบบแสบยาวเลยปะ มันไม่เปิดแบบมันยาวอ่ะ
E F G B I N O P
เอามาเอามาเอามา
เฮ้เฮ้ What about you?
นิ้วมันยาวอ่ะสองคนเนี้ย
I T K K K
กุญแจรถ แว่นตาของกุญแจรถ
เฮ้ยป๊าป๋าไม่หยุดเวลาหนู
เฮ้ยหยุดเวลาหยุดเวลา
อ้าวไม่มีใครบอกเลยอ่ะ
แล้วเขาบอกกติกาก่อนใครอย่าเสือกมายืนตาบอกไม่รู้เลยนะเพราะมองไม่
ไม่กุ๊กขาหนึ่งต้องชนเสาไว้อีกขาหนึ่งจะก้าวแค่ไหนก็ได้
ไม่เข้าขนาดนี้ นี่โอ้โหเท่
ถ้าปลาไม่ติดอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวถ่ายวิดีโอ
ถ้าปลาไม่ติดได้ปลาใหม่อะ
ไม่ไม่ก็หล่นไปหล่นไปเลย
จะก้าวจะก้าวเยอะกว่านั้นก็ได้มั่นใจแล้วเหรอ
ถ้าหล่นต้องมา
ระวัง
ถ้าหล่นก็ฟาวไปดิ
แล้วเคยปาลูกโป่งมาอ่ะ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวโป๊กใจเย็นลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเอายังเอายัง
ออกดอกตอนไหน
เฮ้ยโอ้โห
เขาให้ก้าวถึงนี้ได้
ได้ได้เอาเลย
แต่ตีนหนูจะต้องอยู่ข้างนู้นข้างนึงนะลูก
เอาเลยเอาเอาที่ไหน
อ้าวเตรียมตัวเตรียมตัว
แล้วลูกอย่างนี้อย่างพี่เลย
ไม่ไหวแล้วมั้ง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
อ่า
อย่าให้ลูกอย่าให้ลูกอยู่แถวนี้เลยนะกูจะบอกให้นะอันตรายมากเลยนะ
ต้องปิดประตู
เป็นไม่ได้นะปิดประตู
เออพี่พี่ออกมานะ
ให้ป้าดูผ่านกระจกออกมาเถอะมันอันตราย
แล้วกันนะ
มันเรื่องจริงเพราะเรามองไม่เห็น
เดี๋ยวลูกตาลูกหนู
รีบตาไม่ใส่แว่นเข้าไปอย่างนี้อย่างนี้
อย่านะตาใหญ่
เอายัง
พร้อมแล้วนะ
อ่ะหนึ่ง
อ่าหนึ่งสองเริ่มได้เลย เริ่มได้เลย
โอ้โห
ลูกแรกก็ปลิวไปแล้ว
ไปแรงๆหน่อยแรง
อ่า
ๆสูงหน่อยสูงหน่อยสูงหน่อย
สา
เออ
มเอาปาไปเอาสูงอีกสูงอีกสูงอีก
เออเฮ้ย
สิบสี่
ยี่สิบแปด
เฮ้ยจุ๊บ
หมดแล้วยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด
ปาเอาตั้งตั้งเลย
ขา ขาหลังอย่าเรียกก็เรียกขาหลังชนเสา
เอาหลังอยู่ได้
ขาหลังชนเสา
พูดอยู่เลย
อ๋อ
ไม่เอาเดี๋ยวเรียนไปลางก่อนเดี๋ยวปล่อยแบนให้ตรงๆหมอกไป
อ้าวเตรียมตัว
อ๋อนี่เขามีท่าเขามีท่า
อ๋อมีทางเนี่ยเอาเลยเอาเลย
ใจเย็นใจเย็น
สูงสูงหน่อยสูงหน่อย
แรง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 
ยากเหมือนกันนะเนี่ย
อ้าวเข้าแล้วเข้าแล้ว
สองสองสิบสอง
โอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ย
ค่ะสอง
โอ้ย
ต่อไปต่อไปแอบ
เอาเข้าหกดอกเลย
เลขสี่
นำไปก่อนเลย
นะถ้าพร้อมแล้วก็เลยเอาเลยถ้าพร้อม
ทีมละสามคนเหรอ
ไม่แต่ละทีมตัวแทนขาหลังชนเสาขาหลังชนเสา
ค่อยๆใจเย็นไม่ต้องรีบร้อนให้เข้าทุกดอกอ่ะมันได้แน่ตั้มอยู่แล้ว
นี่
เข้าทุกดอกโป๊ะได้แต้ม
เอาดอกเดียวห้าสิบแล้วหนูเลิกเลยนะ
โอ้
ไม่พอไม่พอไม่พอ
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยเข้าเลยเหรอ
ออกสิบเอ็ดสิบเอ็ด
โอ้โห
เฮ้ยโอ้โหฝีมือมากเอ้ยชมไม่ได้ชมไม่ได้หลุดเลย
ใจเย็นใจเย็นฮึบหนึ่งไม่เอาดิ
ห้า สามจุดสี่คะแนน
น้องแอมแม่นว่ะ
มาแล้วเว้ย
ต่อไปเบอร์คนที่เบอร์สองมาเลยเบอร์สอง
เบอร์สองของทุกทีม
เบอร์สองของทุกทีม
ใครไปสองเรา
ใคร
ไม้กันแหละ
ไม่เขาโยนให้ออกไหนเบอร์สองอ่ะ
ไม่ใช่สอง
เอาโอนให้ออกโอนเอา
เรา
สามคน
สามทีมไง
สามทีม
เออยังงงงงง
ออกอ่ะแล้วตุ่มคนหนึ่งทั้งจุกสองสาม
เราสามตลอด
แว่นด้วย
เอาแล้วตุ่มเบอร์หนึ่ง
แล้วกูขอนั่งดูแล้วคุ้มเดี๋ยวเย็นจะเต้นไม่ไหว
สามสิบกว่า
ขาหลังชนเสานะตุ่มขาหลังชนเสา
ขาถึงขาถึงเสาเนี่ย
นี่อะไร
อ่า
กูพอเข้าไปเนี่ย
เออเออเออโอ้โหแน่แน่ใจเหรอว่าดีท่าเนี้ย
เอาไอ้เนี่ยเดี๋ยวถ้าล้มไปไม่รับด้วยถ้าล้มไปไม่รับเลยนะบอกให้
แว่นมึงช่วยคนเลยนะ
โอเคเอาปึ๊บเฮ้ย
โอ้รีบไปไหนเนี่ย
เอาห้า
สิบสอง
เดี๋ยวพี่
เดี๋ยวเพิ่ง
หนึ่งสองยี่สิบ
โอ้โห
เฮ้ยอ๋อสิบสอง
สิบเก้า
โอ้โห
หนึ่งหนึ่งห้าสิบสามโอ้โหมาจากทีมไหนทีมไหนทีมไหนมาจากทีมไหน
แปะแล้วแปะแล้วแปะ
อ้อนทำไมแปะเล่นงี้วะอ้อน
โอ้โหดูด้วยเด็กใครด้วย
นี่นี่อันนี้เจ้าแม่งานวัดเจ้าแม่งานวัด
เก้าถึงนู่นเลย
ไอ้พี่ทำไม่ได้นะลูกยุ้ยแค่แต่นั่งตรงนี้ยุ้ย
เอ้ย
โอ้ยไอ้ยุ้ยระวัง
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยโอ้แล้วบอกว่างานวัดโอ้โหแล้วบอกว่าแน่
สิบสอง
ออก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 
อย่าออกมาลูกอย่าออกมา
สามถูกต้องเก่งมาก
ต่อไป
เขามาเราได้ห้าสิบเอง
อ่อนยังไง
ไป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 
เอออ้อนเหยียบหลังพี่เลย
คือเขิมมาก
เข้าไปลูกเกมนึงแม่ก็จะเสร็จ
อ่ะอ่ะคำดอกอ่ะคำดอกนะเฮ้ย
แปดไอ้สิบแปด
เอาไว้ปึ๊บ
เท่าไหร่
ห้า
ห้า
โอ้อะไรเว้ย
เจ็ดดอก
มันได้เยอะเราอีกเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสุดยอดโอ้โหตรงดังเลย
โอ้โห
ไม่ธรรมดาเลยไม่ได้เลยอ่ะโอ้โหสุดยอดเลย
สุดยอด
เท่าไหร่เนี่ย
เบอร์สามออกมาเบอร์สาม
อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
ฟังแล้วแปลก
วิเดยก็ให้ติดไปแล้ววิเดยโอ้โห
สามสิบ
สามสิบ
โอ้โห
เอาหลังพี่เจี๊ยบลูกสี่สิบ
อ่า
อ่ะมายืนคอยตรงนี้ก่อนเดี๋ยวแม่แข่งก่อนแล้วแม่พาไปนอนละ
เอาไม่เข้าทุกอย่างเว้ยเฮ้ยเลิกเถอะโอ้
สิบหก
เฮ้ย
แม่
เจ็ด
โอ้ยไม่ต้องคาดหวังไว้ที่หนูเลยเล่นไม่เป็น
โอ้
กูก็เลยไม่เป็น
สิบเอ็ดมาจากทีมไหนทีมไหน
ไม่เหรอพี่หมูขามันสั้น
เออเข้าเข้าเออเอาให้ตรงๆเอาไว้เออ
สาม
เฮ้ยดูดิโอ้โห
ใจเย็นใจเย็น
ค่อยๆดิ
ไม่จริงๆนี่มันบังไม่เห็นอะไรเลยนะน่ะ
โอ้เอียงเอียง
เออ
สอง
โอ้โหหมูตาไม่ดีว่ะ
นี่ออกมาลูก
ห้า
แล้วตามมองไม่เห็นจริงหรอมองไม่เห็นจริงหรอเนี่ย
โอ้ย
เดี๋ยวแม่พาไปนอน
เก้าเก้าทำมันเล่นอ่ะทุกดอกแรงแรง
นี่นะปลาโป่งเนี่ยเนี่ย
เก้า
แปด
แปด
หน้าเก่งเว้ยอ้าวแปดสามเอาพวกนี้แปดสามแปดสามสามแปดสามแปด
ไม่ดีลูกไปล้างไม่ดี
เลขหนึ่งทำได้ทำได้หนึ่งแล้ว
ให้โดนเลขหนึ่งเลยแม่จ๋า
อย่าเข้าไปใกล้พี่อย่าเข้าไปใกล้
พี่ออกมาห่าง
โอ้ไม่ได้
แม่จ๋าเลขหนึ่งนะ
เอาเลขหนึ่งนะแม่จ๋า
ให้เลขหนึ่ง
แม่จ๋าสู้สู้
เลขหนึ่งนะ
ไม่ได้
โอ้ยแม่จ๋าแม่จ๋านี่เฮ้ยแม่จ๋านี่พี่ว่านี่
มองไม่เห็น
สิบหก
สิบหกสิบหก
โอ้ย
มาจากทีมไหนทีมไหนเทแล้วเหรอ
อะไร
นะ
อะไรไม่ใส่แว่นกระเป๋แล้วไหนลูกวะ
นี่หัวอยู่นี่บ้า
เวรกรรม
พี่รีบมานี่
โน้อีออกมานะ
ขาหลังขาหลัง
ฮะ
ขาหลังไงไปนู่น
เอา ไหม
มา
เราเชื่อเราเชื่อ
เห็นไหมเราตาม
ไปขวานิดนึง
เราเชื่อคุณแล้ว
เออสิบห้า
โอ้
ยี่สิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวดามาให้ดูอ่ะเริ่ม
ฝาดมาเท่าไหร่
สามสาม
เอาห้าสิบสิ
มองไม่เห็นจริงว่ะ
แม่ฝากไว้อะไรเอาขึ้นสูงไปเออ
โอ้
สูงอีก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 เออ
สาม
สูงอีก
แต่บักเข้าทุกดอก
เจ็ด
เจ็ดทุกดอก
ไม่
เจ็ดโอ้โหใช้ได้ใช้ได้
ห้าสิบหก
ฝาดมาเท่าไหร่ที่มาช่วยเจ้าว่าฝาดอ่ะฝาดวัด
อืม
สิบเจ็ด
สิบเก้า
สิบเก้า
สิบเจ็ด
เจ็ดสิบสอง โอ้ยโอ้พี่อะไม่เห็นจริง เอียงหน่อย
ลินระวังลูก
ลินขอให้ยืนปาลูกดอกไม่ได้เคารพธงชาติจะตรง
เอียงเอียงเอียง
เอาฮึบเอาเลยเอา
มาเลย
โอ้
สิบสอง
เป็นไงล่ะผมไม่แม่นไง
สี่
ผมไม่เห็นไงฟอร์มดีกว่าน่า
สิบเก้า
ฟอร์มดีกว่าเฮ้ยเฮ้ย
แล้วมันโกรธแค้นอะไรวะ
ขายาวอะขายาวอะ
เอาเลยเอา
พอพอ
นี่กลัวไม่มาเล่นเกมสับไปช่วยเก็บงานวันเด็กมาเนี่ย
มึงจะเล็งอะไรของมึงนะแค่นี้คะแนนมึงมึงก็เต็มเหนียวอยู่
สิบแปด
อืม เฮ้ย
เก้าค่ะ
สิบเอ็ด
เก้า
อยู่ถึงสีขาวสิบ
เก้าเก้า
ว้าวเขาดูอีกลูกหนึ่งอยู่
หนึ่ง
โอ้โหเอาที่หนึ่งด้วย
เข้าข้างทีมไง
เก้า
เก้าสี่สิบแปด
โอ้โหพี่อะ
โอ้โห ใส่แล้วโอ้โห
นั่งทำ
น้องเลนนี่ลูกอ่ะน้องเลนนี่
นี่เรา
เล่นเล่น
ลินมันอยากเข้าห้องเอาเลย
เอาเร็ว
ไปก่อนนะ
สิบเอ็ดไม่ได้
สิบ
สิบเก้าสิบสี่
แม่งได้ทุกดอกเหมือนกัน
สิบห้า
ให้มันไปเถอะ
หก
อืมอืม
สามสิบสาม
แค่ทีมไหนเอ่ย
แป๊ะครับ
เฮ้ยอย่าพลาดเลยเอาเลย
ปากเลยกินซัวปลาที่ไหนโอ้ย
เฮ้ยนี่นู่นนู่นฝาฝา
เดี๋ยววันนี้ไอ้นั่นเขาสิ
โอ้ยฝามันอยู่นู่นโอ้โห
คิดว่าหน้าพี่ไหนอยู่
หน้าพี่ไหนมา
ฝาไปฝามันไม่เห็นอยู่เลยฝาไปฮึบเฮ้ยลงลงล่างหน่อยนึงลงลงล่างปุ๊บฮึบเออลงล่างล่างเขาบอกลงล่างไม่ได้นะ
ขาหลังชนขาหลังขโมยขา